ข้าวแลงนำกันครับ
มื้อนี้บักหลาได้หยังลูก
บักหลาได้
พะโล้
ไข่พะโล้
เออเพิ่งเลิกเรียนพี่น้องค่ะ เลิกเรียนแล้วก็หิวข้าวแต่ละมื้อแต่ละเว็นโอ้ยสาวน้ำมนต์ก็ได้เฮ็ดถาทุกมื้อเลย คันบ่เฮ็ดถาบ่ได้เลิกเรียนมานี่เห็นอีหยังซาวใส่เบิด แนวนักเรียนอันอนุบาลพี่น้อง อยู่นี่น่ะกินข้าว10:30เป็นข้าวเที่ยงบาดนี้เลิกเรียนนี่เลิกเที่ยง ไอ้4:30เพื่อสิมาฮอดก็4 โมงกว่า
เมื่อเช้านี้ก่อนจะไปโรงเรียนก็กินข้าวต้มครับ
อืม กินเลยลูก เปื่อยครับ สาวน้ำมนต์ พี่น้อง
หมูใหญ่ๆเลย
หมูใหญ่ๆเลย ชอบไหมลูก
ชอบ
อ่ะนี่ แค่กินเลยลูกมันเปื่อยแล้ว กินเลย
ก้อนใหญ่ๆเลย
เออ
อ่ะ
พะโล้ขาหมูพี่น้องคะ อืม อืม ร่อนดีขนาดเลย มันเปื่อยอ่ะ
ไปเอาน้ำก่อน นะครับกินน้ำก่อนได้ไหม
อืม อืม เอาลูก ตัวกับบอกแข็งแรง กินข้าวแรงพี่น้องค่ะกินข้าวเว้นเป็นข้าวแรงกินพร้อมลูกแล้วคือแล้วไปเลยตอนแรงอ่ะ อืม คืออะไร แก้วมีไม่ใส่ลูก อืมมันจะหกเอาลงไป จานละมดน่ะมักแคะพี่น้อง มักแคะขาหมู มื้อไหนบ่ได้เฮ็ดทานนะโอ้ยพี่น้องคะ จม
จ
แม่หิวข้าวหิวข้าวอยู่หั่นแหละ
จะจมว่าหิวข้าวหิวข้าว
อืม
เวลาเลิกเรียนมาแม่ก็เลยทำ
อืม
ข้าวรอ
ใช่ สงสารไงลูกไปโรงเรียนทั้งวันอ่ะกินข้าวตั้งแต่10 โมงอ่ะ พูด เยอะๆ
อืม นะครับ หมูพะโล้ราดน้ำซุป
กินเยอะๆลูก
ราด
มีตอนใหญ่ๆสามสั้นก็มี แต่ว่าพอดีกินพี่น้องบ่ถือว่าเปื่อยคักแล้วก็บ่ถือว่าเหนียว พอดีเคะอะนะ
ยังไม่จะเอาไข่
เอาเลยลูก
ต้นหอมด้วย ขอเซ็ตมือ
หวานหวานนัว แซ่บคัก <laughs> บ่ให้อ้วนก็จักสิว่าจั่งใดพี่น้อง สาวน้ำมนต์กินข้าวแซ่บคือหยังเนี่ย หก
พยาน่ะกินได้ทุกอย่างเดี๋ยวตอนกลางคืนมาก็หิวอีก
กินได้ทุกอย่างที่ไม่ใส่พริกใช่ไหมลูก
แม่ แต่เดี๋ยวตอนกลางคืนมาก็หิวอีก
กินได้ทุกอย่างที่ไม่ใส่พริก ข้าว ปิดปากลูกหันหน้าออกไปทางนู้น เด็กกับเขาถ่าทุกมื้อพี่น้อง เขามาสั่นมาได้เลิกเรียนมา หิว ต้องได้เฮ็ดก่อนไปรับสาวน้ำมนต์ไปรับกับประมาณ4 โมง เฮ็ดไว้ประมาณ3 โมง ก็เขาทาลูกอ่ะ อิ่มแล้วบาดนี้
ยังไม่อิ่ม
อยู่คิงนิ่งบาดเนาะ บ่ จมแต่อยู่พุ่น อย่าดื้อนะลูก คลิปก็บ่ค่อยได้ลงพี่น้องค่ะอุ้ยจะเป็นยากอีหยังดอก
เมื่อกี้ก็ทำคลิป Facebook อันนี้ก็ทำคลิป YouTube
จนมีเวลาว่าง พี่น้อง เปื่อยขนาดเลย นึบๆเลย หวาน มันหวานมันมัน ตักราดไข่ ตักราดไข่ลูก ตักราดข้าวอ่ะ
ราดข้าว ราด
จั่งพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องคะ บัดนี้ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อที่ติดตามสาวหน้ามนพี่น้องคะ ที่เข้ามาเบิ่งคลิปให้เป็นกำลังใจให้ ขอบคุณหลายๆ พี่น้องคะ
บ๊ายบาย